ขั้นตอนแรกนะครับผสมอาหารก่อนครับผงชูรสจำนวนหนึ่งช้อนนะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็ไข่ไก่นะครับทำการเขย่าครับนำลงไปใส่ในขวดนะครับขวดละหนึ่งช้อนพอนะครับประมาณยี่สิบวันนะครับจะมีจุลินทรีย์เกิดขึ้นอยู่บริเวณก้นขวดแต่สียังไม่เข้มนะครับหลังจากนั้นประมาณสามสิบวันครับจะเริ่มมีสีแดงเข้มขึ้นแสดงว่าสามารถนำไปใช้ได้และสามารถนำไปต่อเป็นหัวเชื้อได้ครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากรายการแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์เเสงแบบไม่มีหัวเชื้อครับเป็นเทคนิคจากทางจากขุนแผน รายละเอียดและขั้นตอนการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผนสีลาโคตรครับสำหรับวันนี้เราจะพามาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์เเสงนะครับโดยไม่มีหัวเชื้อครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์เเสงนะครับคือจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีประโยชน์ต่อพืชและต้องการแสงแดดในการเจริญเติบโตนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์นะครับที่ทำได้ง่ายนะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์เเสงนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับช่วยตรึงไนโตรเจนให้กับพืชนะครับช่วยให้พืชดูดซับสารอาหารได้ดีนะครับนำไปเลี้ยงลำต้นและใบทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีครับถือได้ว่าเป็นจุลินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยให้พืชสังเคราะห์เแสงได้ดีขึ้นนะครับเช่นพืชที่กินใบนะครับหรือว่าไม้ดอกไม้ประดับ อุปกรณ์ในการทำนะครับหนึ่งนะครับขวดน้ำสำหรับผสมอาหารครับกรวยนะครับช้อนตวงครับน้ำปลาครับชูรสครับน้ำเปล่าครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรจำนวนห้าขวดนะครับไข่ไก่ครับหรือถ้าเราไม่มีไข่ไก่นะครับเราก็สามารถใช้ไข่เป็ดแทนก็ได้นะครับ สำหรับน้ำนะครับใช้น้ำน้ำบ่อของเรานะครับหรือว่าเราจะใช้น้ำประปาก็ได้ครับน้ำประปานี้เราต้องพักไว้สามวันแล้วค่อยนำมาทำนะครับการเติมน้ำนะครับก็เราก็กรอกน้ำไม่ต้องให้เต็มนะครับให้เหลือช่องอากาศไว้เพื่อใช้สำหรับในการเขย่านะครับ ขั้นตอนวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกนะครับต้องผสมอาหารก่อนครับโดยเราใส่ผงชูรสจำนวนหนึ่งช้อนนะครับตามด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาหนึ่งช้อนแล้วก็ไข่ไก่นะครับเสร็จแล้วปิดฝานะครับทำการเขย่าครับ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ
ผงชูรสกับน้ำปลาเราสามารถเติมเข้าไปได้อีกไหมครับ
ก็สามารถเติมได้อีกนะครับแต่ใส่ช้อนเดียวพอครับเพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองซะเปล่าครับ ครับหลังจากที่เราทำการผสมอาหารเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับคือขั้นตอนการนำลงไปใส่ในขวดนะครับเราใส่อาหารขวดละหนึ่งช้อนพอนะครับใส่มากก็ไม่เป็นนะครับ หลังจากที่เราใส่อาหารลงไปในขวดแล้วครับต่อไปเราก็ทำการเขย่าครับเพื่อให้อาหารละลายในน้ำได้ดีครับ หลังจากที่เราทำเสร็จนะครับเราก็นำไปตั้งตากแดดไว้นะครับจะเป็นแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้หรือว่าจะเป็นแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับซึ่งการตากแดดนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเข้าไปไว้ในที่ร่มนะครับการตากแดดนะครับเราควรที่จะทำการเขย่าให้ได้ทุกวันนะครับ หลังจากที่เราตากแดดประมาณสิบวันนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นเริ่มมีจุลินทรีย์สีแดงๆนะครับอยู่บริเวณก้นขวดนะครับเราก็ทำการเขย่านะครับเขย่าเพื่อให้เชื้อ ของจุลินทรีย์นะครับเจริญได้ดีนะครับ หลังจากนั้นประมาณยี่สิบวันนะครับก็จะมี จุลินทรีย์เกิดขึ้นเต็มขวดนะครับแต่สียังไม่เข้มนะครับออกสีชมพูนิดๆขวดนี้ก็ประมาณยี่สิบวันครับ หลังจากนั้นจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามสิบวันครับสีของจุลินทรีย์ก็จะเริ่มมีสีแดงเข้มขึ้นแสดงว่าจุลินทรีย์เริ่มเป็นแล้วสามารถนำไปใช้ได้และสามารถนำไปต่อเป็นหัวเชื้อได้ครับ ถ้าจุลินทรีย์ของเราออกเป็นสีเขียวนะครับก็จะเป็นมีสีเขียวเข้มนะครับหรือว่าจะเป็นสีอื่นนะครับก็จะมีสีเข้ม ตามสีของมันครับแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับ สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานครับจนกว่าเราจะใช้หมดนะครับหรือว่าเราจะสังเกตดูว่า จุลินทรีย์ของเราเริ่มกลายเป็นสีขาวก็คือมันหมดอายุดังนั้นเราก็รีบใช้ให้หมดนะครับข้อสำคัญนะครับจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วนะครับเราไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องนำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับเราก็สามารถตากแดดไว้จนกว่าที่เราจะใช้หมดนะครับ การนำไปใช้งานนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับการผสมบัวรดน้ำหรือว่าการใส่ถังฉีดพ่นนะครับ ในอัตราส่วนนะครับหนึ่งบัวรดน้ำนะครับเราก็จะใช้ประมาณอยู่สอง สองช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งถังฉีดนะครับเราก็เช่นกันครับสองช้อนโต๊ะหรือจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใช้ได้กับพืชเกือบทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชผักสวนครัวนะครับหรือ ไม้ดอกไม้ประดับเราทำการฉีดพ่นหรือใช้บัว รดน้ำ รดก็ได้ครับ วันนี้นะครับเราจะสาธิตวิธีการใช้งานจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วนะครับโดยใช้กับถั่วและแตงกวานะครับ อัตราส่วนนะครับน้ำหนึ่งบัวนะครับ เราใส่จุลินทรีย์จำนวนสองช้อนนะครับ สำหรับวิธีการลดนะครับเราก็จะลดให้ทั่วทรงพุ่มเลยนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชอีกทั้งยังเป็นสารอินทรีย์นะครับที่ไม่เป็นอันตรายต่อพืชไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยวิธีนี้ รับรองได้ผลดีครับ